สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะฮะอุ้มเมอร์นะครับและวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Blockman Go กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นในโหมดใหม่นะครับชื่อโหมดเนี่ยชื่อว่า Bullet Fly นะครับเกี่ยวกับการ Battle Royale นะครับกระโดดร่มครับผมเพื่อไปลงหาของนั่นเองเป็นโหมดที่เข้ามาใหม่ครับผมโอเคลุยกันเลยดีกว่านี่ไงโหมดนี้อยู่นี่นะครับผมคนให้ความสนใจกับโหมดนี้คือเยอะมากนะโอเคลุยกันเลยดีกว่าเหรออย่าไปรอช้าครับอย่าไปหยองอย่าไปกลัวครับใส่ให้หมดแล้วก็เชื่อให้หมดทุกคนครับ map หนึ่งนะครับจุได้ทั้งหมดยี่สิบสี่คนนะครับจะเล่นเป็นในรูปแบบทีมนะครับทีมสี่นะทุกคนนะแนะนำนะครับถ้าใครมีเพื่อนนะชวนเพื่อนมาเล่นได้นะครับผมหนุกแน่นอนผมบอกเลยแป๊บเดียวคือคนเต็มอ่ะทุกคนสังเกตนะตอนนี้ยี่สิบสองคนแล้วนะครับทุกคนครับก่อนที่จะเริ่มเกมกันสำหรับแฟนคลับช่องอุ้มเมอร์ที่เล่นเกม Blockman Go นะครับวันนี้เนี่ยผมมีโค้ดมาแจกนะครับผมวิธีใส่โค้ดนะครับกดเข้าไปที่ศูนย์กิจกรรมครับผมเลื่อนหาเมนูแลกโค้ดครับแล้วก็ใส่โค้ดที่ขึ้นตามหน้าจออยู่ตอนนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดแลกโค้ดไปเลยนะครับแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับรางวัลสุดเซอร์ไพรส์นะครับในเกม Blockman Go แล้วนะครับผมทุกคนครับก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดเมืองให้ดูนะครับทุกคนดูมีเมืองเกาะบีเวอร์เมืองหลายเมืองครับตรงนี้เนี่ยเราอยู่ในแบบเชิงทะเลสาบนะครับเฮ้ยเชิงทะเลสาบดิทะเลสาบมาแต่ไหนวะอุ้ยมังกรฮะขยุมหลังคาครับผมผมจะไปโดดเมืองแถวไหนดีวะผมไปตรงนี้ดีกว่านะครับอ่าวโรมานะครับผมคือ map มันใหญ่มากนะครับทุกคนครับจริงๆอ่ะทุกคนอาจจะเห็นมันนิดเดียวนะแต่ความจริงนี่คือมันใหญ่มากนะครับผมนี่ใช่หรือเปล่าอ่าวโลมาของเราครับผมซิ่งกันเลยครับผมผมแนะนำว่าถ้าโดดไม่ถึงเนี่ยให้หาขี่พวกสัตว์เลี้ยงนะครับมันจะมีสัตว์ให้ขี่อยู่นะเช่นลาม้านะครับหรือว่าจะเป็นม้านะครับถึงอยู่นะครับผมโอเคเปิดกล่องครับผมกล่องกล่องเออเออมีบล็อกครับผมในการต่ออูศัตรูมาแล้วครับผมหายแล้วฮะโอ้เดี๋ยวนะผมมีศัตรู ชิบหายแล้วกระโดดลงไปก่อนจังหวะนี้โอ้โหเขาเล่นปืนด้วยครับทุกคนครับโอ้โอ้โอ้ตั้งบล็อกก่อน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 โอ้โอ้ ผมตุยครับทุกคนครับโอ้โห ใครจะยอมแพ้ผมเอาใหม่เอาใหม่อย่าไปหยองเมื่อกี้ผมตั้งบล็อกไม่ทันทุกคนมันมีศัตรูตรงนี้เว้ยเอาใหม่ฮะไม่เป็นไรครับผมฟาร์มใหม่ได้เปรียบชิบหายโดดไม่ถึงจะไปขึ้นบนหลังคาก็ได้ครับทุกคนเราต้องตีเอาบล็อกก่อนนะบล็อกนี้จะเก็บได้วะไม่ได้วะไม่เป็นไรผมต้องต่อบล็อกขึ้นไปเก็บของบนหลังคานะครับต่อไปครับใครอย่าเพิ่งยิงผมนะจังหวะนี้นะใครยิงไม่รู้นะครับแต่ที่รู้เก็บของก่อนแล้วกันครับผมผมมีปืนหนึ่งกระบอกว่ะสองกระบอกเลยนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับข้อดีของเกม Blockman Go เนี่ยสามารถเก็บปืนได้สี่กระบอกนะครับทุกคนช่ำเกินตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยกับดักน้ำแข็งนะฮะน่าจะสามารถใช้ฆ่าคนได้เดี๋ยวผมพาขี่ม้าไว้ไม่ใช่ม้านะครับเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเนี่ยเวลาขี่ไปก็ยิงปืนได้ด้วยนะโคตรจ้าบอะครับน้องๆเออเข้าในเมืองครับเมืองนี้หรือเปล่าผมจะขี่สัตว์เลี้ยงใหม่วะอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยแรคคูนหรือเปล่าวะแรคคูนใช่หรือเปล่านายใช่แรคคูนไหมหาคนกันต่อครับผมเรามีลาม้าอยู่นะตรงนี้มีศพไม่ใช่ศพดิครับเป็นของฟาร์มนะแอปเปิลนะครับต้องเก็บแอปเปิลเยอะๆนะผมบอกเลยแอปเปิลนี่จำเป็นจัดเพื่อนอยู่ในวงกันแล้วอ่ะต้องไปหาเพื่อนเลยครับมีคนยิงปืนครับผมด้านหน้าของเราครับจังหวะนี้มันต้องไปแจมหน่อยแล้วปะเสียงปืนหรือเสียงอะไรวะผมได้ยินเสียงปืนน่ะนี่ไงด้านหน้าครับผมต้องขี่ม้าละขอขี่หน่อยเพื่อนไป วิ่งชุรึบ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 ตรงทะเลทรายตรงนี้นี่เองนะครับผมคือผมบอกเลยนะว่าสัตว์เลี้ยงคือแบบจำเป็นมากครับตรงนี้ครับโปรดไปครับโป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 วิ่งเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนกระสุนจะหมดโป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 โอ้โหเรียบร้อยครับได้มาหนึ่งคิวแล้วตรงนี้ผมเกือบตายครับกินแอปเปิลทองกันก่อนเฮ้ยเดี๋ยวผมเพิ่มเลือดด้วยนี้ดีกว่า กินเลือดมาเออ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 เราเปลี่ยนปืนดีกว่านะสีม่วงน่าจะโหดนะครับผมนี่อะปืนระดับเทพอะครับน้องๆเดี๋ยวผมกินแอปเปิลก่อนนะเลือดจะหมดนะไม่ใช่อะไรตายไปหนึ่งฮะตอนนี้เราได้มาทั้งหมดหนึ่งคิวนะคนเหลือสิบหกคนนะฮะผมว่าเราต้องรีบเข้าวงก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทันการนะเดี๋ยวรีแม็กกระสุนรอแล้วกันนะฮะกระโดดได้โอ้โหวิ่งทะลุไปเลยเหรอวะโอเคครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในวงแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะแต่เพื่อนเราอ้าวเพื่อนผมหายไปไหนกันหมดอ่ะเอ้าหายกันหมดเลยเหรอเฮ้ยมีคนยิงปืนครับด้านบนครับผมได้ยินเสียงครับหนึ่งตัวครับ เฮ้ยด้านบนฮะเห็นไหมโป๊ะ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 หุยแล้วกระโดดลงมานะฮะจังหวะนี้ครับวิ่งยัดเลยครับอย่ารอช้าผมขี่ม้าไปทะลุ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 ข้ามทะลุโลกไปไหนแล้วไปไหนครับสุดโป ไปหนึ่งคิวครับจำแจมมาตรงนี้ครับอ้าวไม่ตายไม่ตายโต ถึงไปไหนถึงไปไหนถึงแค่ไหนก็ตายอยู่ดีนะครับผมเปลี่ยนปืนก่อนเนี่ยแอปเปิลทองครับผมมีกระสุนเยอะมากเก็บไปให้หมดด้านหลังก็มาครับจังหวะนี้ครับผมลองปืนนี้ก่อนนะด้านบนครับมีตัวครับ โป๊ะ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 ไม่ถึงว่ะผมไม่มี sniper เอ้ยผมได้ sniper แล้ว sniper ครับโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะเอ้ยอย่ามายิงเราแบบนี้นะเพื่อนอย่ามายิงเราแบบนี้นะ headshot headshot ไปดิหนึ่ง kill จำจำหิวเลือดนะครับหิวเลือดนะครับแอปเปิลทองคำเอ้ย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 ด้านหน้าผมมาด้านหน้าผมมาโอ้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  shit โอ้ shit ปืนติดพิษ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 หรอปืนติดพิษหรอปืนติดพิษหรอปืนติดพิษหรอเปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อนปืนรัวมาเอาเอาอยู่นอกหมอกนะเนาะอยู่นอกหมอกนะเนาะอยู่นอกหมอกนะเนาะโอ้ โห เฮ้ยผมไม่รอดว่ะอุ้ยอย่างมันว่ะทุกคนต่อหน่อยละกันนะครับเมื่อกี้มันเป็นแค่การแสดง เอาเลยครับผมสายการบินแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะสายแต่คุณไม่ตายเพียงลำพังแน่นอนเนี่ยผมลงเมืองนี้แล้วกันมาเมืองตรงนี้แล้วกันนะครับผมอู้คนโดดเยอะว่ะเมืองนี้น่าจะแบบว่าเถื่อนจัดรัสเซียนะครับไนจีเรียอินโดนีเซียนะไปฮะเหินฟ้าเหินเวหาก่อนนะครับด้านหลังมีเฮ้ยมีคนตามเรามาผมชอบโล่งมากเลยว่ะแบบโคตรช้าว่ะทุกคนเอาเลยฮะเจ้าหานี้มันยิงกันแล้วครับผมผมยังไม่ถึงพื้นครับผมเอาแล้วหากล่องก่อนกล่องอยู่ไหนกล่องจ่าพี่มาแล้วจ้าโอ้โหแล้วไม่ได้ปืนเลยครับผมไม่ได้ปืนสักกระบอกครับด้านในโอ้โหชิบหายครับได้ปืนกระบอกเดียวแต่ไม่เป็นไรครับด้านหน้าเขายิงกันอยู่ครับโอ้โหได้ปืนสองกระบอกครับวิ่งครับผมเดี๋ยวรอช้าผมผมวิ่งเลยดีกว่าโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนเราเก็บมาได้หนึ่งคิวครับใช่เพื่อนเราหรือเปล่าวะไม่น่าจะใช่เพื่อนเรานะ <laughs> ผมยังไม่ได้ใช้กับดักอันนี้เลยว่ะทุกคนกับดักนี้มันคืออะไรวะเนี่ยมันต้องวางได้ละสิเออนี่ไงกับดักน้ำแข็งนะถ้าเราเดินไปเหยียบเราน่าจะตุยนะอย่าไปเหยียบนะครับทุกคนครับด้านหน้าครับมีคนใส่กันครับใช่ป่าวะไม่ใช่นี่ว่ะเดี๋ยวผมขี่ม้าไปไล่เลยดีกว่าผมได้ยินเสียงแถวๆนี้เว้ยมีตัวแน่นอนรู้สึกว่าถ้าเป็นม้าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะแบบว่าเดินช้านิดนึงนะถ้าเป็นไอตัวแบบสุนัขจิ้งจอกวิ่งเร็วเว้ยที่ผมขี่เมื่อกี้นะครับแป๊บเดียวแบบคือถึงฝั่งอ่ะทุกคนด่านใหม่ครับตะลุยด่านใหม่กันมากดีกว่าเราไม่สามารถตายเกิดได้นะครับถ้าเวลาตรงสีเหลืองมันหมดนะฮะทุกคนทุกคนจะเห็นที่มันเป็นกุญแจใช่ปะถ้าเราคือตายแล้วก็คือตุยเลยนะครับผมด้านหน้าโอ้โหอุ้ยเขาอยู่ตรงนี้ครับผมได้ยินเสียงแล้ว ไหนเอ่ยด้านบนแน่เลยครับเอาไงดี ผมจะเข้ายังไงก่อนวะมันมีที่ขึ้นปะอ๋อเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยหลัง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 เปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อนกระสุนหมดปอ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 โอ้โหผมตายยังดีครับผมที่ตายก่อนเวลาครับผมก่อนเวลาอีกขีดสีเหลืองจะหมดครับโอเคยังได้เกิดอยู่ฮะทุกคนครับโอเคตายรอบนี้นี่คือเราแพ้แล้วนะครับผมโอเคห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะทุกคนเมื่อกี้คนโอ้โหแล้วตรงนี้ครับเหมือนจะมีตัวครับผมได้ยินเสียงนะครับแล้วชัดเจนแน่นอนครับเฮ้ยได้ปืน sniper ครับคือเสียงมันได้ยินไกลมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมแบบซุ่มด้านบนก่อน sniper นะครับสายซุ่มนะฮะเก็บของก่อนนะฮะอุ้ยอะไรวะเนี่ยหุยระเบิดปลาหมึกวะเกินปุยมุ้ยระเบิดปลาหมึกมานะฮะอุ้ยด้านหน้ามีคนใส่กันครับ sniper สายอร่อยของเราครับซูมดูก่อนจริงๆเนี่ยผมมีแค่ก่อไม้นะครับไม่ใช่ก่อไม้ดิก่อหนังนะครับเดี๋ยวผมไปขี่ม้าตัวนี้ก่อนนะครับผม ปืน sniper ไรยาเลยครับโอ้โหด้านหน้าครับใส่กันครับตรงนี้ครับ sniper อุ้มเมอร์ฮะโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะโอ้โห โอ้โป๊ะโอ้โหดึงคิว <laughs> โดนลักอุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนเข้าหมดน้องโป๊ะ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  ขอเก็บของก่อนมีปืนอะไรบ้างโอ้โหชิบหายไม่มีปืนโอ้ยมีกระสุน snipe ครับผมหนึ่งนัดครับผมรีแม็กก่อนครับตรงนี้ฮะ ซูม scope ด้านในฮะ โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะโอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บวิ่งนี่ครับรออะไรฮะ รออะไรอะครับผมอย่าฆ่าเรานะเพื่อนนะคือแบบคือแบบขอได้โชว์ก่อนเออขอได้โชว์ก่อน มาดิ ไม่ โป๊ะ สี่นิ้วครับ step สี่นิ้วโอ้โหมันกระโดดจุกได้ โป๊ะโอ้โหต่างคนต่างจุกต่างคนต่างจุกหรอ ต่างคนต่างจุกหรอน้องโอ้โหหมอกก็บีบมานะผมโดนดักหน้าวงแน่เลยอ่ะ ผมตุยอีกแล้วทุกคนผมตุยอีกแล้วครับทุกคนเหลือแค่คนเดียวด้วยนะครับตอนนี้นะเขากำลังขี่ม้าอยู่นะครับผมอ้าวนะจังหวะนี้โดนยิงครับผมจากที่ไหนไม่รู้โอ้โหด้านหน้าโอเคครับผมโอ้โหเพื่อนเราแบบเซตแบบโคตรโคตรเท่ครับทุกคนเซตสีฟ้าครับขี่ม้าอย่างเปกัสซัสทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับส่วนใครที่อยากจะเล่นเกม Blockman Go นะครับผมสามารถไปดาวน์โหลดได้ทั้ง Google Play Store นะครับผมและก็ในระบบ iOS นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมอย่าลืมพากันมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดกระดิ่งให้อุ้มเมอร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายคลิปหน้าจะมาเล่นอะไรในเกม Blockman Go ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม